เพิ่นเบิด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC เอามาต่อคลิปเฉย
แบตเบิดก็นั่งโง่นั่งนั่นอยู่
เราถ่ายไว้ซื่อๆได้ยาฮะเราซ่องใหญ่เราบ่ลง
แล้วสองใหญ่
เราบ่ลง เราถ่ายสะสมไว้เราบ่ลงเราลงบ่ได้
ทำได้ก็ได้
เราให้หมู่ลงเบิดซะก่อน
พูดไทยสอนอะไรกันนะ ต้องติดต่อกัน คำว่าห้างกันอยู่ไหนมาค้ำสม
ครับจากนาที
ใส่โรดมะขามส้ม
สมหวานๆนี่นะเอ้าน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย
เอายางได้ยาย
มีใบหนึ่งเขาจะให้เจ้า
มะขามกับใส่เครื่องไว้พันปีแล้ว โอ้ยน้ำลายแตกแล้วมะขามนี่แหละ
คอยจะให้เจ้ากินมีอันหนึ่งจะให้เจ้ากิน
ยังอีกจะคอยกินหยัง
ใบกระโดน
ไปกระโดน
ใบกระโดน
มันฝาดเกินไปกระโดน
โดนโทนใบกระโดน
ตำกล้วยตำกล้วย ตำกล้วยแต่ไม่กล้วย ว่ากลัวมันจะได้กินตามมันปวดแขนแล้ว ตำกล้วยให้แหลกแล้วก็
ประดับด้วยใบกระโดน
โอ้ล้างกับบ่ล้างใบกระโดนเพิ่นก็ได้
กินโลด
ที่ต่างมาบ่ที่ต่างมาบ่มีฝุ่นเนาะ
น้ำ ฝนล้างอะไร ตามนี้คืนละ
นี่ก็ได้มันไปอ่ะพอแล้วล่ะ
ฝนกระตกใส่อยู่ล่างค่ะมันหายแล้วหันกระลงมา
ประเดี๋ยวแม่ข้าหน่อยบ่นี่
แมน กระเด็กแม่คำน้อยค่ะ
แกบอกว่าแซ่บแซ่บเด้อแกบอก
แซ่บปลาแกใส่แกงก็อร่อย
แซ่บอีหลี
แกบอกว่าแกไปเอามาจากที่ไหนนะ
ใส่แกงก็อร่อย
ไปเอาที่ไหนเนี่ย ที่จังหวัดอะไรเนี่ย
เด็กเราข้าวย่ำบ่
ใส่แกงก็แซ่บ
เอาไปน้องปัดเดิน
ฮะ บ่แม่นกะปิเลย
แกบอก
เห็นเป็นน้ำตาลหน่อยมดก็อยากกินแต่เรา
ป้าเอามือแล้วเดือนผงชูรสนะซองนั่นนะซื้อมาเพื่อ
แต่ดูตอนที่เราถ่ายมันไม่สวยนะ แต่พออย่างเงี้ยเพราะกล้องนี้มันตัด
อ่ะ
เอาไปในบ้าน
แสง
น้ำลายค่อยแตกแล้ว ตักแสบบ่แสบขอน้ำลายแตกไปก่อน
อือหือกลิ่น
กินสุดยอด
ชอบเลย
ไม่เค็มก็นัว
คืออยู่นะ อะไรมะเขือเหลือง
ยาชีน้ำลายไหลแล้วยาชีน้ำลายไหลย้อย
มะเขือเหลืองในการเลย
กินไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว
อะไรนะกินไม่ได้หรอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะ
มากกว่านี้มันจะนัวเลิก นี่มันก็เลิกเติบอยู่ ใช่นี่ป่ะเฮา
อืม
ตัดหญ้า สะบัด
ก็ถามพวกเจ้าก่อนค่อยตำจะกินหมดหรือเปล่า ฮะพวกเจ้าต้องมากินกับค่อยนะไม่ใช่ค่อยกินคนเดียว
ใครที่กินได้ต่อ
เขาเบิดแล้วค่อยสิบ่เสียบท้องเสียบไส้บ่บาด
อืมข้าวมันหมดมัน
เออ
ว้าเขาว่าจะไปกินข้าวกับตำกล้วยเขาก็บ่ได้กินได้ข้าวเที่ยงบ่ ย่าซี่กินตัวข่อยว่ากินกับข้าวเด้อเพิ่นไปกิน พากันกินก๋วยเตี๋ยวมาเบิดแล้ว
อืม
เอาอันนี้ก็จอดำอีก
โมเมนต์โมเมนต์เพิ่นถ่ายอยู่
จอดำมันได้อยู่ แต่มันเป็นอันนั้น
มีตัวเลขหมุนนะ มันตัดแสงกล้องตัดแสง
ก็จะได้หมูกินบ่ ไปหาลุง
เออนะลุงน่ะอยากกินไหม
ตัดหญ้าแล้วบ่
เราเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วบ่ไปเศร้ากูเถอะนะไปหาพี่พ่นดู
เออ
ตำกล้วย แบบเนี้ย
อพยพไป เดี๋ยวพออุ้มพลด้วยเหรอ
แต่ว่า กินด้วยแหละ
เอาขึ้นแล้วว่ามันยังละมาอี เอาไปอยู่บ่เอาขึ้นดูยันมากินเด้อ
มาสั่งมา
คือว่าเรานางอยู่ศาลาไปสิเลยแล้ว ตะกี้เรานางอยู่ศาลาเราไปใส่แล้ว
ถ่ายไปเลยเนาะถ่าย
ตะกี้นางอยู่นี่ล่ะ อืม
ตะพอน ตะพอน
เอาไปสิเลยแล้ว
เอาบ่ปากพี่จานรอหาอยู่มันเป็นวันวันเขารอบบัดสวนกับบ่มีแต่หมอ
<laughs>
เฮ้ย
นั่นเดียวอยู่ไหน ในช้างวะ <laughs> อีช้างเราเว้า หาหมูกินตำกล้วย เอามากินเอานะ
ไม่ได้เห็นแบบนี้
<laughs>
ไปเข้าโฮมกันเลยนะ
กินอยู่นี่เลยบ่
กินกินเอา
นี่ไปบักมี่ ฮะ
กินกับใบผักกระโดน
อืม
ข้าวหมด เขาจะกินกับข้าวเลยข้าวเบิร์ดเนี่ยสิคิดตัวกันเห็นว่ากินกับข้าว
ข้าวหมด มาเบิ่งติบข้าวหมดแล้ว
ขอหาข้าวเบิร์ด
ทำนั่งกินกัน
อืม
หืม
หืม
สมัครเลย มันกินเรื่องเนี่ยมันจะเข้มๆนะ ดีนะเบรกปลาแดกอยู่
นี่จะบักขาม
บักขามมันผสมเฮ้ยใส่บักขามใส่บักขามหวาน
ซื้อเขามาบอกแล้วร้านไหนใคร
เนี่ยสิจะไปเอามาใช้ลองถิ่มลงขยะแล้วเราไปคนเอา
เพอเหรอ
ฮะ
อืม
ยางจนยืดไปแล้ว
ตามเองหมดเลย
เออมันตำเองมันเนี่ย ตำ
สมัคร
เขาสิไอยังกล้วยน้ำว้า เครื่องกับบ่มีเฮ้ย
อืม จากว่า
อ้าวตอนนี้มีลูกก็ไปเอามา
เอาอยากตำกล้วยน้ำว้าเนาะ
มันได้อยู่บ่คุตานีนะคือว่า
อืม
แม่นบ่ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเบิ่ง
เป็นเครือหรอบ่ ปีนี้ก็เป็นเครือหรอบ่
ทำไมพี่แองอยู่ด้วยนี่
ปีกายมันรีบ
กินกับใบบักมี่ ดีนะบ่มีหามบักมี่นะ
อืม
ถ้ามีหามบักมี่ก็แห้งกินกัน
อืม
เติม
เดี๋ยวจะเว้าดังหลายเหรอโอ้เขาไหม้กันเบิดเลยแซ่บแน่กับบ่ว่าแซ่บ
อ่าเข้ม
โอ้ปลาแดก
บัดอิ่มแล้วบัดอิ่มแล้วว่าเข้ม
ปลาแดกเทโจกลงก็สิบ่แนวใด
บ่
บ่นวดเลยก็ให้มันรู้ไป
บ่ ปลาแดกแม่คำน้อย
ไปเข้าโฮมโอ
ครับโอ้ยครับหาอพยพ
อ่าไป
เข้าโฮมก่อน โฮมไป
เค็มจริง
เหนียวกินให้หมดเลยเอาชามเอาชามมาขึ้นไป เอาชาม ชามสีเขียวไป
อะไรอยู่บนหัวค่อยเนาะยางมัดผมค่ะ
เอาที่ไหน
ยูโคยูโค
ยางมัดผมลุงขาดวะ
ซ้อนซ้อนอันหนึงกับถ้วยยูโคหั่นล่ะตาแบบโลด
ถ้ายางมัดผมก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เอาซ้อนก็เอา
เอาก็เป็นเสียหน่อยนี่
อันนั้นของมืด มาแล้วของลุงเส้นมีเหลืองพิเศษบ่แม่นลงกันละมั้ง
บ่แม่นไอ้หมิวมันกินเส้นหมี่
ไอ้เอา
เนี่ยเหลือง
เออกินเส้นเลย
เออนั่นแหละมีเหลืองพิเศษ
เออพิเศษของเจ้าเนี่ยของอันนั้น
อันนี้ของมืด
ของมืด ไอ้หมิวมันกินหมี่เหลืองของมืดไอ้หมิวมันเอาไว้ให้มืดอันนั้นนะ
เผ็ดหรือเปล่า
เออ
เพราะว่ามันกินลงอ่านแล้วบ่
เค็มจริงตำกล้วย
อืม
ไม่คิดตัว
เอาไปย่าที่กินไป
มานี่จ้ะ โอ้ค่อยไม่ได้กินได้ป้าแตนเยอะได้คนละหาเฮอ
นี่ล่ะ
อืม
เอาไปแต่งเยอะ
หาเฮอก็ไม่ได้กินได้
เยอะได้คลิปมันหาเฮ้อ
<laughs> ป้าแตนเยอะคนละหาเฮอเขาจะถ่ายคลิป
เมื่อกี้เขาบอกว่า ลุงไม่รู้ใครโวยวายมานั่น
อืม
โวยวาย เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
<laughs>
ใจมันรู้ว่าใครทำอะไร
เอิญมาแต่คุณนะบอก เอิญมาเอาคลิปเนาะ
เราหรือโวยวายกันทำไม
ใช้โยมก่อน
อันนั้นน่ะยางนะ ยางฮัดปลาแดะ นั่นยางฮัดปลาแดะว่า ยางฮัดก๋วยเตี๋ยวนะ มัดผมเด้เนี่ย เอานำป้านะ เอานำลุงนะ เออ กินข้าวถุงบ่
ยางมามัดผม
เออ ยางมัดผม
เสียงพัดลมแห้ง
โอ้ย พอดีจะไปหาอัน มันไปเลาะ เอานอนก็เฮาไปข้างบันได
อันนั้นกูสิไปกรุงเทพฯ มันเสือมันเก่า
ไปแล้วค่ะอยู่ มันหายลงก็แล้ว
เออ ว่าให้กันมันสำหรับ
หายก็แล้วเนาะ หายไปแล้วทุกคนต้องไป
ไปเลย เออ อันนี้ก็ไปเลย
มันให้พูดสอบให้กับองค์นี่น่ะ
ที่ไหนลูกไป
ซื้อมาเฮอละได้ ห้างผักมาคิดได้เบิดละได้
ให้เดียวที่มัน
เออ ไม่ต้องไปก็ได้ ซื้อมาเฮอละ เอาบ่มันเข้ายังมาบ่าวว่องนะ ไม่ได้ตำ ไม่ได้นั่นนึง แซ่ไว้อยู่แล้วก็ละไม่
โอ้ย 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 ความ
ค่ะ <laughs> ก็ถ่ายคลิปแล้วก็ยังเป็นนึง
นี่คือขี้ข้านล้างถ้วย
แม่น
ชัดเจนเลย
แล้วให้หมิวไปหาถ้วยทำไม
มันไม่มีไง
มันได้อยู่
เหมียวถ้วย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ